ช่วงของหมายข่าวรอบโลกวันนี้คุณสโรชาพรอุดมศักดิ์จะพาไปพบกับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นทั้งเคนยาและเยเมนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงหมายข่าวรอบโลกนะคะข่าวล่าสุดเข้ามาเกี่ยวกับ German Wings Flight 9525 ค่ะคุณผู้ชมค่ำคืนที่ผ่านมานะคะสามารถที่จะหากล่องดำกล่องที่2เจอเรียบร้อยแล้วและในระหว่างช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีการแกะข้อมูลจากกล่องดำกล่องที่2และข้อมูลนี้ยืนยันค่ะว่าอันเดรียส ลูบิสได้เจตนาทำให้ไฟลต์นี้ตกโดยตั้งค่าในห้องนักบินให้เครื่องบินนั้นลดระดับอย่างต่อเนื่องและเพิ่มความเร็วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นข่าวสั้นๆที่นำมาฝากกันว่าค่อนข้างจะชัดเจนค่ะว่าแอนเดรส ลูบิสได้เจตนาที่จะทำให้ไฟลต์ 9525 ของ German Wings ในเครือของ Lufthansa ตกทำให้มีผู้เสียชีวิต 150 คนค่ะคุณผู้ชมครับเราคุยกันถึงเรื่องของกลุ่มก่อการร้ายมาหลายกลุ่มนะคะในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามีทั้ง ISIS มีอัลกออิดะอยู่เดิม มีโบคาฮารามที่ เริ่มที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในระยะเวลาที่ผ่านมา วันนี้กำลังจะทำความรู้จักกับกลุ่มก่อการร้ายอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้าไปโจมตีเคนยาช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั่นคือกลุ่มอัลชาบับค่ะ กลุ่มอัลชาบับเข้าไปโจมตีมหาวิทยาลัยในเคนยานะคะ ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น 147 คน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าในเช้ามืดของวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่น ก็มีชาย 4 คนเข้าไปในมหาวิทยาลัยแล้วก็มุ่งหน้าไปที่ห้องที่มีการสวดมนต์กันของนักศึกษาชาวคริสเตียนศาสนาคริสเตียนนะคะ กำลังสวดมนต์กันอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนร้ายนั้นจับตัว นักศึกษาคริสเตียนบางคนที่เหลือยิงทิ้งแล้วก็มุ่งหน้าไปที่หอ1ใน4หอที่มีอยู่บนพื้นที่ของมหาวิทยาลัย อัลชาบับไม่ใช่กลุ่มก่อการร้ายที่ใหม่แต่ว่า มีชื่อเสียงเดิมมาจากการก่อการหลายต่อหลายครั้งในช่วงอดีตแต่ว่านี่เป็นครั้งที่ร้ายแรงที่สุดแล้วก็มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดนะคะอัลชาบับจริงๆแล้วมีถิ่นฐานอยู่ในโซมาเลีย แต่ก็สามารถที่จะข้ามพรมแดนมาในเคนยาเพื่อที่จะมาก่อการก่อเหตุ และนี่ก็คืออีกหนึ่งครั้งที่กลุ่มก่อการร้ายใช้ ศาสนามาเป็นตัวตั้งคือ เดินเข้าไปวิ่งเข้าไปในมหาวิทยาลัย โยนระเบิดไปหนึ่งครั้งแล้วที่เหลือคือการยิงกราด แต่ในการยิงกราดนั้นเขาเลือกยิงเหมือนกันนะคะเขาเลือกยิง นักศึกษาที่เป็นชาวคริสต์ ใครที่แสดงตัวว่าเป็นชาวมุสลิมรอดชีวิตและสามารถที่จะออกมาอย่างปลอดภัยนี่คือ การโจมตีทางศาสนาอีกหนึ่งครั้งที่เกิดขึ้น และเกิดขึ้นในพื้นที่ของเคนยาซึ่งสร้างความแตกตื่นแล้วก็ตกใจให้กับคนในเมือง ครั้งล่าสุดนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อประมาณเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแต่ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตประมาณ60กว่าคน นั่นก็คือในเหมืองแห่งหนึ่งในเคนยานะคะแต่ว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นนักศึกษาแล้วก็เกิดขึ้นในเมืองคาริซาซึ่งห่างจากพรมแดนระหว่างเคนยากับโซมาเลียเนี่ย145 กิโลเมตรเพราะฉะนั้นอัลชาบับเนี่ยสามารถที่จะเข้าและออกค่อนข้างง่ายแต่ในที่สุดแล้ว ทางการสามารถที่จะปลิดชีวิตคนร้ายนะคะวิสามัญไป4คน โดยสามารถที่จะช่วยชีวิตนักศึกษาได้587คนบาดเจ็บไป79คนค่ะอัลชาบับเป็นหนึ่งในกลุ่มก่อการร้ายที่ตอนนี้กำลังพยายามที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองแล้วก็พยายามที่จะ คือสร้างชื่อเสียง ในเวทีโลกและสร้างชื่อเสียงในวงการการก่อการร้ายด้วยกันเองนะคะถ้าหากว่าไม่มีการก่อเหตุจะไม่สามารถที่จะติดต่อกับกลุ่มที่ใหญ่กว่าอย่างเช่นอัลกออิดะ หรือว่าไอซิสหรือว่าโบคาฮาราม ในที่สุดไอซิสก็ยอมรับนะคะว่าโบคาฮารามเนี่ยเป็นเหมือนกับสาขาของไอซิสในไนจีเรียหลังจากที่โบคาฮารามนั้นได้ประกาศตัวว่าจะเป็นสาขาของไอซิสใน ไนจีเรียนี่ก็คือเป็นความคืบหน้าล่าสุดไปดูฝากฝั่งของเยเมนค่ะคุณผู้ชม ความคืบหน้าในฝากฝั่งของเยเมนน่าสนใจมากตรงที่ว่าเดิมเราเข้าใจและเราเห็นความเคลื่อนไหวในพื้นที่ตะวันตกของเยเมน ทั้งในเมืองหลวงแล้วก็ทางตอนใต้ แต่ล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเช่นเดียวกันกลุ่มอัลกออิดะสามารถที่จะกระจายอำนาจและบุกยึดพื้นที่ทางฟากฝั่งตะวันออกของเยเมนได้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญในการต่อสู้ภายในเยเมน เราทราบกันดีนะคะว่าเยเมนเนี่ยตอนนี้ตกเป็นพื้นที่การเอาชนะซึ่งกันและกันระหว่างมุสลิมสายชีอะห์กับมุสลิมสายซุนี สายซุนีคือซาอุดิอาระเบียที่ไม่สามารถที่จะปล่อยให้อิหร่านนั้นเข้ามาครอบคลุมพื้นที่ของเยเมนได้ อิหร่านวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะตกลงเจรจา6ฝ่ายได้สำเร็จ ระหว่างสมาชิกถาวรในคณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาติบวกกับเยอรมนีในเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ ถือว่าเป็นกรอบข้อตกลงที่ค่อนข้างจะแน่ชัดนะคะว่าอิหร่านนั้นจะลดการผลิตยูเรเนียมและแพลโทเนียม เพื่อที่จะทำให้ทั่วโลกสบายใจว่าจะไม่มีการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งในทางตรงกันข้าม ตะวันตกก็จะสามารถยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรหลายต่อหลายมาตรการต่ออิหร่านนี่ก็คือความเคลื่อนไหวในส่วนของอิหร่านแต่อิหร่านที่มาสนับสนุน กลุ่มกบฏฮูซีที่ดำเนินการอยู่ในภาคตะวันตกของเยเมนนั้นก็ยังมีบทบาทสำคัญและสามารถที่จะยึดพื้นที่ได้ตอนนี้ผู้นำ เยเมนออกจากประเทศไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่ายังมีกองกำลังของรัฐบาลที่อยู่แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปควบคุมสถานการณ์ในตะวันออก เนี่ยที่อัลกออิดะเข้ามาแสดงบทบาทก็คือเข้าไปในคุกภาพเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นที่เป็นตอนกลางคืนคือภาพนี้เป็นบรรยากาศนอกคุกในเมืองที่ชื่อว่าอัลมูคาลานะคะทางตะวันออกของเยเมน ปล่อยนักโทษไป170 คนในจำนวน170 คน270 คนค่ะขออภัย270 คนนั้น เป็นคนที่เป็นสมาชิกของอัลกออิดะอยู่เดิมประมาณ1 ใน 3 เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็สามารถที่จะนำทั้งลูกสมุนทั้งแกนนำของอัลกออิดะออกมาจากคุกได้สำเร็จในครั้งนี้นี่ถือว่าเป็นละครม้วนยาวนะคะที่จะเกิดขึ้นซึ่งตะวันตกเองก็มองแล้วก็เป็นห่วงว่าสถานการณ์ในเยเมนมันจะกลายเป็นการความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างซาอุดิอาระเบีย บวกกับ พันธมิตรอีก9ประเทศ และในอีกฝากฝั่งหนึ่งมีอิหร่านและกลุ่มกบฏ เชียที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านเพราะฉะนั้นเวทีนี้ถือว่าเป็นเวทีสำคัญและคงต้องรอดูกันค่ะว่าในภาพใหญ่แล้วสิ่งเหล่านี้จะบานปลายไปยังพื้นที่อื่นๆหรือเปล่าตอนนี้เยเมนกลายเป็นพื้นที่ความขัดแย้ง ที่ มีตัวละครหลายต่อหลายกลุ่มทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราติดตามเรื่องนี้มีตัวละครทั้งไอซิสทั้งอัลกออิดะ โบคาฮารามเป็นอีกฝากฝั่งหนึ่งบวกกับอัลชาบับซึ่งได้ เล่าให้คุณผู้ชมฟังในวันนี้ว่าออกมาแสดง หนังม้วนใหญ่แต่ว่าในหนังม้วนนี้จบด้วยการที่มีนักศึกษาเสียชีวิตไป147 คนทั้งหมดค่ะนี่คือความเคลื่อนไหวในหมายข่าวรอบโลกในวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะพบกันใหม่ในวันจันทร์นะคะสวัสดีค่ะ